โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบเล่นเจ้าตัวเกม Killing Floor สาม กันนะท่านผู้ชมนะ หวังว่าจะอ่านถูกในคลิปนี้เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ขี้แซวบอกว่าผมอ่านเกมผิดเกมถูกขออภัยด้วยนะครับในความไม่ฉลาดนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้รอบรู้ทุกเรื่องนะครับ แล้วก็พยายามจะอ่านให้ถูกทุกๆเกมนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยละกันเนาะแต่ถ้าด่ามานะครับผมด่ากลับมีแค่นั้นแหละนะฮะก็วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Killing Floor สาม กันนะท่านผู้ชมนะกับเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally นะก็เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาในรูปแบบของไซส์เครื่องเล่นเกมนะท่านผู้ชมนะสามารถใช้งานทั่วไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัดต่อวิดีโอนะครับต่อออกภาพจอคอมนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ ทำ ทำ Photoshop Lightroom Illustrator พวกนี้ได้นะครับ หรือว่าพิมพ์งานก็ได้นะครับ ตัวนี้ครบเครื่องอเนกประสงค์จริงนะครับ ซี พี ยู แรงนะครับ เป็น แซด วัน Extreme นะท่านผู้ชมนะ เออ อ่ะ ก็นะครับ แล้วก็แรมเนี่ยมี สิบหกกิกนะ แล้วก็จอเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ แบตเตอรี่อยู่ใน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม รอม ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์นะครับ เป็น เอส เอส ดี นะสำหรับใครที่แบบว่าอ่าอยากรู้อะไรลึกกว่านี้นะครับ เรื่องสเปคนะครับ ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ อ่า ตัวนี้ผมก็เอ่อ มารีวิวให้ดูนะครับว่าได้กี่ เอฟ พี เอส แล้วก็ตั้งค่าไงให้มันลื่นนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้ราคาถูกมากนะครับ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน บาทสำหรับมือสองนะ ประกันอ่าอาจจะมีประกันบางตัวนะครับ กดโค้ดลดได้อีกส่วนมือหนึ่งนี่อยู่ประมาณ หมื่นหกพัน ถึง หมื่นแปดพัน นะราคาประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วก็ตัวเครื่องแล้วก็ตัวแผ่นเลยไอตัวเกมเลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะเราจะมาเล่นกันนะครับท่านผู้ชมนะ ผมขออนุญาตอ่า Play Solo เนี่ยมันมี multiplayer ต้องไปอ๋อ tutorial ก่อนนะท่านผู้ชมนะคือผมเล่นในเซิร์ฟ test ไปแล้วนะครับ แล้วผมก็ติดใจ เอ้ย ราคามันก็ไม่ได้แพงนะเจ็ดร้อยกว่าบาทนะสำหรับตัวเกมนี้ผมก็เลยซื้อมาแล้วกันเนาะ มาลองให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้าแน่ๆเลยนะคนดูนะ นี่อันนี้ก็เป็น tutorial แป๊บนึงผมขอปรับตั้งก่อนนะครับ ก็ดู เอฟ พี เอส ที่มุมบนขวามือนะท่านผู้ชมนะ
Emerging Z threat.
เดี๋ยวผมขอไปปรับตั้งในส่วนของไอ้มุมบนซ้ายมือพูดผิดนะครับ ในส่วนของเสียงเพลงก่อนนะฮะท่านผู้ชม
Will help hone your skills for the many challenges.
ขอปรับตั้งแป๊บหนึ่ง
Let's start with the basics, shall we?
โอเค Accept
Protecting yourself and your team.
อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของการตั้งค่าหน้าจอนะท่านผู้ชมนะ
First,
โอเค ตั้งค่าหน้าจอเป็น full screen แนะนำว่าให้ปรับเป็น full screen นะท่านผู้ชมนะ ฟึบ full screen แบบนี้เลย นี่กำลังดีอย่างนี้ นะครับ full screen เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ แล้วก็ field of view แบบปกติเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ อ่า แล้วก็ frame rate นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ปรับ อ่า frame rate cap นี่ให้ปรับไว้สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะกำลังดี แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับวิธีการปรับ ก็อันนี้เรามาปรับในส่วนของเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เกมมันลื่นนะ motion blur เป็น off นะครับ depth of field เป็นเอ่อ off ไว้เลยนะท่านผู้ชมนะเอ่อ preset ตรงนี้นะครับให้เป็น low นะท่านผู้ชมนะ low ให้หมดนะครับนี่ปรับ low ให้หมดเลย นี่เห็นไหม อ่า ก็จากนั้นก็กดอ่า save กด X นะท่านผู้ชมนะ นี่ ผมจำได้ว่ามีมันมี upscale ด้วยใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้ไม่มีภาษาไทย ผมลองค้นหาดูแล้วนะครับ อ่า จอตรงนี้ โอเค Full Screen ร้อยยี่สิบ Quality ไม่มี upscale นะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ ก็ปรับภาพ low ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ ห้าสิบ กว่าเฟรมนะ Full เอช ดี นะครับ เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ เสียบสายชาร์จ สามสิบ วัตต์ตรงนี้นะครับ เสียบสายชาร์จเปิดสายชาร์จ เอ่อ เสียบสายชาร์จเล่นนะครับ ไม่ต้องกลัวแบตเสื่อมนะ เพราะมันมีโหมด bypass charger นะครับท่านผู้ชมนะ ส่งไฟเข้าบอร์ดเลยนะครับ อืม ส่งไฟเข้าบอร์ดเลยไม่ผ่านเครื่องนะ เอ้ย ไม่ผ่านแบตเตอรี่นะครับ โอเคไป กดขวา เปิดไฟนะครับ
Impressive display of neck flexibility.
โอเค
Now, how about a little cardio?
อันนี้น่าจะเป็น gate นะท่านผู้ชมนะ
Try dashing.
อันนี้เป็นแบบอ่าล็อบบี้นะครับ หน้าต่างล็อบบี้ปกติ อันนี้ Full เอช ดี นะ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงไปเล่นจริงๆ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เฟรมขึ้นนะครับ อ่า กดอะไรต่อกด B อ๋อ กดวิ่ง กด B สไลด์นะ กด B นั่ง ขณะวิ่ง อ้าว ผมก็กดแล้วนี่ กด B สไลด์ training อ่า โอเค ช่างมันเถอะ มันได้อยู่แล้วแหละคนดู อ่ะ แต่ผม อ่า skip ยังไงวะคนดู exit เลย เฮ้ย เดี๋ยว ขึ้นไปด้านบน มันน่าจะมีตรงนี้นะ ให้แบบเราแบบเสร็จแล้วไป อันนี้ อันนี้เป็นหน้าล็อบบี้มันนะครับ ก่อนที่เราจะได้ไปเล่นจริงนะ ผมกด B ไปแล้วทำไมมันไม่นั่นวะ โอเค ช่างมัน เดี๋ยวเราไปเล่นจริงกันเลยนะครับ นี่ มันเป็นเกมแบบว่าแนวยิงผ่านด่านนะ แนว เขาจะเรียกว่าอะไรนะ แนว roguelite ไหมก็คล้ายๆนะ เอฟ พี เอส roguelite นะ คล้ายๆกัน สามารถที่จะไปอัพปืนอัพอะไรได้ระหว่างเราเล่นยิงเสร็จนะครับ นี่ อันนี้เป็นหน้าล็อบบี้มันนะ ไอ้หน้า title โอ้ย มันต้องให้เล่น tutorial อ่ะคนดู ผมกด B เมื่อกี้นี่ทำไมมันไม่ผ่านวะ แล้วนึงนะ อ่ะ ช่างมันเริ่มใหม่
Welcome to Nightfall, Specialist.
นี่ Nightfall นะครับ
The front line against Horzine and the emerging
ตรงนี้เป็น พื้นที่ปลอดภัย
threat.
ในตอนกลางคืน
This is your friendly director of operations, Cordelia Claymore. Our training regimen will help hone your
นี่เป็น training นะครับ ที่จริงมันน่าจะมีให้ skip นะ ถ้าผมจำไม่ผิด
Let's start with the basics, shall we?
โอเค กดขวา
Protecting yourself and your team requires that you be aware of your surroundings at all times.
เพื่อเปิดไฟฉาย
Take a look around, eh?
Stronghold
Impressive display of neck flexibility.
โอเค
Now, how about a little cardio? Try dashing.
อันนี้เราคุยกันนะครับ อยู่คุยตรงนี้ กด B ไว้ moving left อืม อ๋อ กด B นะครับ วิ่งเฉยๆแล้วกด B
Well done.
มันจะเป็นแบบ dash หลบนะ
Now sprint.
โอเค กด hold sprint ตรงนี้ นี่กดวิ่งนะครับ กดตรงนี้ กดลงไปในปุ่มนี้นะ กดวิ่ง
Impressive.
โอเค
Like someone's been availing themselves of the running track. Now, if you would,
สไลด์นะครับ
sliding.
หนึ่ง สอง สาม นี่เห็นไหมโอ้
Superb sliding, specialist.
frame rate ก็ในตอนนี้มันยังไม่ได้มีฉากอะไรเยอะนะก็ได้ประมาณ
Time to higher ground.
สี่สิบกว่าเฟรมนะครับ ถือว่าลื่น ถ้าใครเคยเล่นสวิตช์มาก่อน ถือว่าลื่น นี่กด E กระโดด อืม อันนี้เป็นการกระโดดข้ามนะครับ สิ่งกีดขวาง ฟึบ
Splendid.
หวานเจี๊ยบ
As you'll discover, a heightened perspective is often essential for tactical supremacy. If you would,
โอเค ไปจุดต่อไปนะฮะ
proceed to the armory. Very good.
สวย
Now, step up to the firing range.
มาซ้อมยิงก่อนนะครับตรงนี้
You're there. Unholster your sidearm, would you?
กด Y สลับปืนนะครับ สลับสลับ อาวุธถ้าเล่นใช้จอยนะนี่ผมใช้จอยให้ดู
The value of a well-maintained sidearm in surprise situations.
หวานเจี๊ยบ
Now,
โอ้โห แม่นจัดจัด
targets.
มา ให้ทำอะไร
Your prowess with a firearm is evident.
หวานเจี๊ยบ นี่กด X ใส่ศูนย์
They'd surely be dead, or at least gravely wounded. Now, in the interest of managing our ammunition,
ยูฮู กด X เพื่อ
please.
reload นะครับ
Excellent. Wouldn't want to do that at a critical moment, would we?
Excellent เนี่ย
Now, let's get to know the
กดยิงในกด แซด อาร์ นะท่านผู้ชมนะ
Steady your firearm and aim down the sight.
กด แอลที อ้าว แอล ที ตรงไหน แอ ลที
That's it.
ลิง
Oh, you seem to have that down. Now,
ยิงแบบไม่ลิงก็ได้นะครับ หรือยิงแบบลิงก็กด แอล ที พี สามสิบ Target Aim สอง สาม สี่ ห้า อ้าว ห้า นี่แน่เรียบร้อย หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมครับ
Get this yet. Draw your primary weapon now, specialist.
กด Y
Right.
สลับปืนมา โอเค
Let's see what else our weapon can do.
นี่ตอนนี้ยังแบบเฟรมยังดีอยู่วิ่งหกสิบนะครับ เรื่อยๆหกสิบ ถ้าปรับเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี ผมว่าน่าจะขึ้นเยอะกว่านี้กด อาร์ บี
See?
ยิงแบบ burst ปรับได้นะ กด อาร์ บี แบบ
Now,
burst
hitting those targets.
อาร์ ที จะเป็นแบบยิงแบบอีกแบบ เอ่อ อะไรเนี่ย use โอเค อ๋อ target ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ นู่นหรือเปล่า อันนี้เป็นแบบ tutorial นะคนดู อ้าว อ๋อ ผมยิงแบบ single fire โอเค กด อาร์ บี ก่อน เพื่อแบบกันกระสุนหมด
Like that.
เขาเรียกสลับโหมดยิงนะท่านผู้ชมนะ
In the midst of conflict, an empty magazine is worth.
โอเค กดซ้ายดู
That's why it's always wise to have
วางชุดกระสุน
back handy. Handy throw one down when
Get ammo back โอเค กด X pick up
Very good. That, in fact,
เรียบร้อย ฮะ
to be a bag. Now, reach inside and wrest some ammunition.
โอ้กว่าจะได้ยิงจริงนี่กูจะได้เล่นตอนไหนเนี่ย อาร์บี
A balanced round means readiness in our ranks. Your next task is to toss a grenade.
นี่เนี่ยแกนี่นะครับ กด แอล บี
Splendid!
completed
A well-placed throw can be the deciding factor against a ravening horde of blood-crazed bioweapons.
ไป ทีนี้รู้ แล้ว
Now, if you'd be so kind,
วู้ฮู้
please proceed to the mission control console.
มาฮะ
You made it, and you didn't get too lost along the way.
กด X อ๋อ นี่เป็นแบบเข้าไปเล่นนะท่านผู้ชม
Your moment, specialist.
สักด่านละกัน
Use the console to select your first mission
แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะ ครับ
in your exciting new venture.
เฮ้ย ภาพใช้ได้อยู่ต้องรอลงไปเล่นจริงนะนี่ คนดูกำลังจะแบบลงไปแบบฟัดแล้วพอฟัดพอเหวี่ยงแล้วตอนนี้
Field Director.
Completed ไป let's go
We'll speak again once you're in the field.
หนึ่งไปวิวเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเล่นจริงได้กี่ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะ แต่ผมบอกเลยถ้า สี่สิบ เอฟ พี เอส ขึ้นยังไงก็เล่นได้นะครับ ถือว่าผมถือว่าลื่นนะ อ่า ต้องพูดอย่างนี้ผมถือว่าลื่น โอ้ยจ่อตุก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 ไปลุย นี่อาวุธเรานะครับ มีอยู่แล้ว Lady Boy หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมครับโอ้มาแล้วจ้า
Hear that, specialist?
อันนี้เล่นจริงนะฮะท่านผู้ชมนะอุ้ยถือว่าใช้ได้นะ
Approach.
ปรับภาพโลนี่ห้าสิบกว่า เอฟ พี เอสนะครับ
Here at Nightfall, each Zed you exterminate is dosh in the bank.
อันนี้ยังเป็น tutorial อยู่นะครับแป๊บนึง
Our unique pay-per-kill policy ensures your efforts are always well.
เอ๊ ตอนนั้นผมว่าผมจำได้ว่ามันมีแบบ upscale นะทำไมมันไม่มีวะตอนนี้ เอฟ โอ วี อืม ผมเคยจำได้ว่ามันมีนะ หรือผมเลื่อนลงมาไม่สุดวะอ๋อ ลงมาไม่สุด โอเค ใช่ไหมอ่า นี่ไง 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 เนี่ย เอฟ เอส อาร์ นี่ upscaling อยู่นี่นะครับ เอฟ เอส อาร์ นี่ปรับ อันนี้มันปรับให้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เอ็ม ดี เอฟ อาร์ นี่มันปรับให้อยู่แล้ว นี่ balance นะท่านผู้ชมนะ balance ที่เราที่จริงเราปรับแบบอ่า performance ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ อืม แต่ผมจะลองปรับเป็น performance ดูนะครับ เอฟ พี เอส น่าจะเพิ่ม เอฟ เอส อาร์ ตรงนี้นะ มันต้องเลื่อนลงมาด้านล่างหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ save น่าจะเป็น balance แล้วนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยมันเลื่อนลงมาไม่สุดนะเมื่อกี้นี้ โอเค อ่ะ นี่ ว้าว balance นะครับ ห้าสิบกว่าเฟรม เฮ้ย ใช้ได้ คนดูแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ อัปเดต driver โหดๆอันนี้ tutorial อยู่นะฮะ เฮ้ย อะไรนะ เสียงอะไร นั่นไง เฮ้ย สวยสวย นี่ สี่สิบ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะ มาดิ ยิงยึดพื้นที่ไว้ครับ มา นี่น่าจะเป็น wave แรกไหม อุ้ย หลังก็มี
Just like that, your coffers overflowing. Keep that adrenaline pumping.
วู้ฮู้ โหลดศูนย์ครับ
Soon your senses will become heightened. You'll feel as if time has slowed down.
อุ้ย หลังหลังหลัง โอ้หน้าก็มีหลังก็มาว่ะ เล่นแบบใช้ใช้ไอ้เนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเลย ว้าวมาดิ อันนี้กระแทกได้นะครับ อุ้ย ใจเย็นครับพวก ผมปรับเป็นแบบ burst ดีกว่าไหม เออ วิ่งกันวิ่งกัน ได้ประมาณห้าสิบกว่านะท่านผู้ชมนะแบบ full เออแบบ เออเขาเรียกอะไรนะไอ Full เอช ดี ปรับภาพ low นะ เปิด เอฟ เอส อาร์ เป็นแบบ balance เอเป็นแบบ performance นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยแค่นี้ก็ลื่นแล้วคนดู อุ้ย นี่ระเบิด สวย อ่าเดี๋ยวผมปรับเพิ่มนะครับ อ่าให้มันเป็นแบบอ่า เจ็ดสองศูนย์ พี นะทีนี้ นี่มันเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี บ้าง โชว์ดิ อันนี้ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ผมปรับในนี้หรือยัง โอเค มันปรับให้แล้ว โอเค อันนี้ เจ็ดสองศูนย์ พี นะท่านผู้ชม นี่ อันนี้ เจ็ดสองศูนย์ พี อุ้ย เออ สวย อุ้ย วิ่งก่อน วิ่งก่อน อันนี้ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ คนดู โอ้โห ได้ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมอ่ะ กดอะไรวะ Y เอาดิ เอาดิ มาดิ สวย ขีเอได้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะท่านผู้ชมนะนี่ แปดสิบ นี้เห็นนะครับ อุ้ย อือ หิวหิวหิว สวยไหม มาดิ หนีแปดสิบนะคนดู เฮ้ย ใช้ได้อ่าถือว่าแจ๋วอยู่ ถือว่าแจ๋ว แต่ผมควรไปต่อเมาส์คีย์บอร์ดมานะ เอาจริง
The area of any remaining Zeds.
นี่ตอนนี้ใช้ไฟก็ถือว่า โอเคอยู่ นะ
The last of them. Now, proceed to the
ไปตรงนู้นนะครับ ก็
upgrade that.
ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่า Killing Floor สาม นะ ปรับภาพนี่ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะแต่ผมให้ดูนะครับสำหรับคนที่แบบจะไปปรับตามนะก็ อ่าแนะนำว่าปรับเป็น Full เอช ดี นะ Full เอช ดี กำลังดีนะ Full เอช ดี แบบนี้เลย ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็เอ่อ Depth of Field เก้าสิบ นะครับ Frame Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ปิด off อ่า เอฟ โอ วี แล้วก็อ่า motion blur นะครับ ปรับอ่า Depth of Field ให้หมดนะครับ เป็นแบบ off off ไปหมดแล้ว แล้วภาพเนี่ยปรับ low นะท่านผู้ชมนะ ปรับภาพ low แล้วก็ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ นี่ปรับให้เป็น performance นะท่านผู้ชมนะ จะช่วยได้เยอะนะครับ ในเรื่องของ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชม อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ เฮ้ยเดี๋ยวมันให้โดดไปตรงไหนเนี่ย ก็ถือว่า ไปใช้งานกันได้นะครับทำตามกันได้ นะครับ แล้วก็เกมนี้ราคาประมาณเจ็ดร้อยบาทนะ ส่วนตัวเครื่องก็ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าถึง หมื่นเจ็ดนะ มือสองเออมือหนึ่งนะครับ มือสองที่ประมาณ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ก็ไปจัดกันได้นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู